อืม สวัสดียามมื้อเช้าครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประเทศ South Africa หรือว่าเขาเอิ้นว่าแอฟริกาใต้ ก่อน ก่อนอื่นก็สิให้เบิ่งบ้านเพิ่นซะก่อนนะครับ มันก็สิมีรั้ว มีราวคือบ้านเรานี่ล่ะ อันนี้ผมก็ถ่ายจากมือถือของผมธรรมดานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอทำความเข้าใจก่อนนะครับ พอดีว่าหมู่ในเฟซนะครับ เพิ่นอยากเห็นว่าความเป็นอยู่อยู่จั่งใด อ้ายมาอยู่นี่หลายปีแล้ว กับคงกับข้าวคืออยู่บ้านเราแท้ว่าซั้น ผมก็เลยสิถ่ายให้เบิ่งนะครับ ก็มาอยู่หลายปีบ่ได้เคยคิดว่าสิถ่าย อืม สำหรับการที่ว่าเราสิไปเฮ็ดงานเมืองนอกประเทศใดก็ช่างนะครับ อันดับแรกเราก็ต้องเบิ่งว่าค่าเงินนะครับ มันคุ้มกับการเดินเรื่องเฮ็ดเรื่องมาบ่ อยู่นี่ก็ใช้เงินแรนด์นะครับ ค่าเงินก็บ่แพงครับ หนึ่งแรนด์เท่ากับสองบาทไทย แต่ว่าข้อดีก็คือว่ามันพออยู่นะครับ Morning morning อืม ข้อดีก็คือว่ามันพออยู่ เพราะว่าอยู่ประเทศนี้นะครับ มันสิมีรั้วแล้วก็มีรั้วไฟฟ้าอีกชั้นหนึ่งนะครับ มันก็ค่อนข้างสิแบบว่า safety นะครับ รั้วไฟฟ้าเขาก็บ่ได้กันคนทางในออกมานะครับ กันคนทางนอกเข้าไป ยามค่ำยามมืด ความเป็นอยู่ช่วงนี้ก็สิเข้าหน้าหนาวนะครับ จากมื้อที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี่ ก็ ก็สิกำลังสิเข้าหน้าหนาว มันก็สิมีเป็นโซนเป็นโซนนะครับ ประเทศนี้โซนแบบว่า อ่า มันคือบ่มีช้างม้ายีราฟคือจั่งเราเบิ่งใน อ่า สารคดีนะครับ มันก็บ่เสมอไป เพราะว่าโซนที่ผมอยู่นี่คือจังหวัดพริทอเรียนะครับ ค่อนข้างสิเป็นประเทศที่เป็นเป็นเป็นเมืองที่สวยงามนะครับ เป็นเมืองที่สวยงามสำหรับพริทอเรีย เรือนชานบ้านช่องก็บ่ได้แตกต่างจากทางบ้านเราดอกครับ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับ ผมก็บ่จักสิฝอยหยัง แต่ว่าการที่เราสิไปเฮ็ดงานประเทศนั้นประเทศนี้นะครับ อันดับแรกให้เบิ่งค่าเงินก่อนนะครับ ว่ามันเปลี่ยนเป็นเงินไทยนี่ มันได้หลายบ่ คุ้มกับการเดินเรื่องบ่นะครับ คุ้มกับการเดินเรื่องมาบ่ คนส่วนหลายที่มาประเทศแอฟริกาใต้นะครับ คนไทยบ้านเรา ถ้าเป็นผู้หญิงเพิ่นก็สิเฮ็ดงานนวดนะครับ เป็นผู้ชายก็สิมางานเชื่อม รองลงมาก็สิเป็นกุ๊กเป็นเชฟว่ากันไปนะครับ ก็สิมีอพาร์ตเมนต์ มีร้านค้า มีหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ย่างออกมาจากเรือนผมประมาณซอยสองซอยนะครับ ขึ้นไปอีกสามซอยก็สิเป็น ขึ้นไปอีกสามซอยก็สิเป็นอ่าร้านค้านะครับ อืมมื้อนี้ผมก็สิขึ้นไปร้านค้านะครับ ไปซื้อของมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน คือเขาเห็นใน Facebook นะครับ ส่วนร้านค้าผมก็สิถ่ายให้เบิ่งทีละร้านทีละหม้องนะครับ ว่ามันเป็นมาจั่งใดแหน่ อิหยังจั่งใดแหน่นะครับ มันก็บ่ได้แตกต่างจากบ้านเราปานใดสำหรับบ้านเพิ่นนะครับ มันก็สิมีห้างคือบ้านเราล่ะครับ แต่บ้านเราก็โลตัสเอ็กเพรสมันก็สิมี Woolworths นะครับ Woolworths Pick n Pay Spar Dis-Chem แล้วก็ส้มปีส้มปูส้มปุ้ยนะครับ แล้วแต่ผู้สิมักเข้าซักซื้อมักซอย อันนี้ก็อยู่แถวบ้านนะครับ แต่ว่าที่เขาที่คนประเทศนี้รู้จักดีก็สิเป็น เค เอฟ ซี นะครับ เค เอฟ ซี คนค่อนข้างสิหลายจักหน่อย เค เอฟ ซี ก็เดี๋ยวผมสิพาย่างไปเบิ่งร้านค้าร้านขายแถวนี้นะครับ ว่ากับข้าวไทยที่ผมเฮ็ดนี่ ผมไปซื้ออยู่ไสแหน่นะครับ มีอิหยังแหน่จั่งซี้นะครับ Morning Morning ก็คือผมบอกนะครับย่างขึ้นประมาณสามแยกไฟแดงสิฮอดร้านค้าที่ผมไปมื้อนี้นะครับ มันก็อยู่สิอยู่แถวบ้านผมนะครับ ผมก็อยู่จังหวัดพริตอเรียนะครับ จังหวัดพริตอเรียอยู่บ่ไกลบ่ไกลอ่าเมืองหลวงเมืองหลวงก็โจเบิร์กนะครับ ห่างจากนี่ประมาณสี่สิบกิโล รถส้มๆนี่ก็สิเป็นอ่ารักษาความปลอดภัยนะครับ ของบริษัทเป็นบริษัทบริษัทข้ามทางก็ต้องเบิ่งรถคือบ้านเราล่ะครับ ความเป็นอยู่หรือว่าหลายๆอย่างก็บ่ได้แตกต่างจากบ้านเราดอกเบิ่งเบิ่งแล้ว แต่ว่าข้อดีคือค่าครองชีพประเทศนี้มันถูกนะครับ ถ้าเราบ่เลาะบ่เล่นบ่เที่ยวเงินเราก็สิเหลือ แต่เราเลาะเล่นเราเที่ยวบ่ไปอยู่ไสเงินก็เบิดคือเก่าล่ะครับ อันนี้สิเป็นปั๊มแก๊สนะครับ ปั๊มแก๊สทางเทิงก็สิเป็นปั๊มน้ำมันย่างขึ้นไปอีกสองแยกไฟแดงนะครับก็สิฮอดร้านค้าที่ผม อั่นสิไปซื้อของมื้อนี้เป็นหยังคือย่างว่าติมันก็พอกระเทินนะครับบ่ใกล้บ่ไกลแต่ว่าขากลับนี่ต้องนั่งรถนะครับขากลับต้องนั่งรถขากลับต้องนั่งรถคือผมบอกแล้วครับ การที่เราสิไปเฮ็ดงานเมืองนอกประเทศใดก็ช่างนะครับ อันดับแรกให้เบิ่งค่าเงินนะครับ ว่ามันคุ้มกับการเฮ็ดเรื่องเฮ็ดราวบ่การเดินเรื่องลางคนเบิดเป็นแสนนะครับ แสนสองแสนถูกตั๋วก็มีก็ว่ากันไปนะครับ ว่ากันไป เดี๋ยวผม ต้องข้ามทางนะครับ ตอนนี้ก็ไฟดับนะครับ ประเทศนี้สิมีเอ่อ load shedding นะครับ ก็คือไฟดับเป็นเวลาเพื่อประหยัดพลังงานไฟฟ้าเพิ่นว่า อ่าประมาณสามเทื่อ มื้อหนึ่งประมาณสามเทื่อเทื่อละสองชั่วโมง ต้องแล่นครับ มันบ่มีไฟเขียวไฟแดง มีไฟเขียวไฟแดง อีกสี่แยกหนึ่งครับ แล้วก็สิฮอดแล้ว สังเกตว่าบ้านนี้นะครับ คือผมบอกกันละก็สิมี ฮั้วเฮากำแพงสูง แล้วก็มี ฮั้วไฟฟ้า สู่บ้านนะครับ สู่บ้านสู่หลัง สู่บ้านสู่หลัง ตรงข้ามก็สิเป็นปั๊มน้ำมัน คนไทยส่วนหลายนะครับที่มาเฮ็ดงานประเทศนี้ประเทศแอฟริกาใต้นะครับแอฟริกาใต้หรือ South Africa นะครับ ผู้หญิงเพิ่นก็สิเฮ็ดงานนวดนะครับ ผู้ชายก็สิเป็นช่างเชื่อม อ่ารองลงมาก็สิเป็นกุ๊กเป็นเชฟว่ากันไปนะครับ ค่าเงินก็สิ ขึ้นลงแล้วแต่สภาพนะครับ สภาพเศรษฐกิจ ตอนนี้ก็ หนึ่งจุดแปดนะครับหนึ่งจุดแปด หนึ่งแรนเท่ากับหนึ่งจุดแปดบาท เดือนหนึ่งผมเฮ็ดงานอยู่นี่ก็ตกเดือนละประมาณสามหมื่นสี่หมื่นนะครับ สามหมื่นสี่หมื่นก็คือผมได้บอกไว้นะครับว่า ข้อดีก็คือว่าค่าครองชีพมันถูกนะครับอยู่ประเทศนี้ แต่ว่า สำหรับไผสิมานะครับสิไปสิมาก็ศึกษาให้ดีนะครับ ลางคนก็ตกหม้องดีลางคนก็ ว่ากันไป ก็อีกหน่อยนึงนะครับ ก็สิฮอดแล้วร้านผัก อันนี้ผมก็ตั้งใจเฮ็ด อี พี แรกนะครับ เพราะว่า แม่ลุงป้าอาวอาเพิ่นอยากรู้ว่า มาอยู่เหิงแล้วเป็นจั่งใดนะครับ ความเป็นอยู่ ถ่ายให้เบิ่งแหน่บ้านเพิ่นเมืองเพิ่นคือบ้านเราบ่ มันก็บ่ได้แตกต่างกันนะครับ เช้ามามันก็แจ้งแลงมามันก็ค่ำ ก็คืออยู่บ้านเราแหละครับ แต่ว่า มันก็ต้องเฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับค่ำบ่ได้ยืนคืนบ่ได้นอน สินอนเว็นคือบ้านเราก็บ่ได้นะครับ เวลาบ่ค่อยมี อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดงานหกมื้อ อ่ามื้อนี้หยุดนะครับ ผมหยุดทุกทุกวันจันทร์ ถ้าบ่มีแบบว่าเป็นวันหยุด holiday ประเทศเขานะครับ ประเทศเขาเจ้า ก็ยังคงทำงานอยู่ ทางนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะสิสิบ่มี ฮั้วไฟฟ้า ฝั่งตรงข้ามก็สิเป็นผับเป็นบาร์ยามแลงก็สิมีนักเรียนนะครับ เพิ่นมาเที่ยว หลายคักศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทางนี้ก็สิเป็นสวนสาธารณะ มีทางให้เข้า มีทางเข้าทางใด เดี๋ยวพอฮอด อ่า ร้านค้าอีกแยกหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็ฮอดแล้วอีกร้านหนึ่งผมก็บ่รู้จักสิฝอยหยังเว้าหยังให้ฟังนะครับเพราะว่าบ่มีสคริปต์บ่ได้เตรียมอิหยังคือจักเว้าหยังก็เว้าไปโลดช่างมันเถาะ ผมก็บ่รู้ว่า สิมีไผเบิ่งไผฟังบ่ แค่แม่ผมเห็นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับ ว่า เป็นจั่งใดมาจั่งใด เออ เฮ้ยแดดก็กำลังออกนะครับ ครึ้มฝนตกอากาศสิเปลี่ยน แดดออกแต่ว่าถ้าเข้าหน้าหนาวแดดออกจั่งซี้นะครับแดดแอมแซมแต่อุณหภูมิก็สิประมาณสิบองศาสิบหกองศานะครับ มันบ่แม่นได้ร้อนคือจั่งที่เราคิดคือจั่งเราเบิ่งในสารคดีนะครับเพราะว่า มันเป็นประเทศเป็นทวีปที่ค่อนข้างใหญ่นะครับแต่ละโซนมันสิบ่คือกันครับแต่ละโซน <coughs> สิบ่คือกัน ฝั่งตรงข้ามเราก็สิเป็นผับนะครับ แลงมาคนก็หลายผมก็บ่ค่อยมาเลาะหรอก ก็คือบอกแหละครับก็สิค่อยๆทยอยถ่ายถ่ายถ่ายให้เบิ่งนะครับว่า อยู่จั่งใดเป็นจั่งใดค่อยๆทยอยถ่ายให้เบิ่ง ตอนนี้ผมก็ย่างมาฮอดแล้วครับ ร้านค้าร้านขายที่ผมบอก เป็นร้าน ขายผักทั่วไปนะครับ ร้านขายผัก อันนี้ก็ป้าย อยู่พริโตเรียนะครับ ป้ายร้านเพิ่น ไผสิมาก็ลองมาเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างในครับ อันดับแรกเราก็เอารถเข็นก่อนนะครับ นี่ก็สิมีบักสีดานะครับตามฤดูกาล บักนัด บักอะโวคาโด บักม่วงนะครับค่อนข้างที่หน่วยใหญ่จักหน่อย ก็บ่แพงนะครับ หน่วยละซาวสามบักหุ่ง นี่คนไทยเพิ่นสิเอิ้นร้านผักนะครับ อันนี้ก็สิเป็นบักอัน อ่า บักกระบองเพชรนะครับก็ค่อนข้างสิแซ่บอยู่แล้วก็มีบักแก้วมังกรบ้านเรานะครับ มีบักทับทิม มีบักโม ไข่มีบักนัดคือกันกับบ้านเรานะครับบักนาวก็สิบ่แพงนะครับแพ็กละ ซาวสองแรน ก็ได้หลายอยู่ครับแล้วก็บักโม นี่ก็สิเป็นข้าวโพดนะครับ ก็สิมีกล้วย อะโวคาโด อืม อืม มีบักส้มโอ สองหน่วยสามสิบก็ตกหน่วยละสักสิบห้าบ่แพงนะครับ มะเขือเทศ สำหรับไผสิมัก อ่านี่ก็ผักชีนะครับ ชี ชีบ้านเรา มีบักเขือแต่บักเขือบ้านเราบ่มีนะครับ เป็นบักเขือแบบนี้ ก็มีผัก คนแถวนี้เขาสิเอิ้นร้านผักนะครับ แต่ว่าร้านนี้สิ่งที่มีประจำคือ ผักชีลาวนะครับ ตัวนี้นะครับ ชีลาวใส่อ่อม แล้วก็ตะไคร้นะครับ กระเทียม ขิง บวบค่อนข้างสิถูกนะครับ นี่บักถั่ว สิบเอ็ดแรนนะครับ ซี่เทียม Morning morning
How are you?
Yeah be away นะ Shop ผมก็สิซื้อผักซื้อหญ้าจักหน่อยนะครับ สิมีผักสำเร็จรูปอันนี้ค่อนข้างสิถูกนะครับ อันนี้ก็โรสลีอันนี้ผักบ้านเพิ่น กับบักโม่นะครับ โม่ หน่วยละ เจ็ดสิบแรน อืม หอมแดง เขือเทศน้อย ครับ อืม เห็ด ยี่สิบเก้าแรนนะครับ เห็ด ถือว่าแพง ยี่สิบเก้าอ่า อันนี้ก็มีเมนูว่าสิเฮ็ดหมูกระทะนะครับ ว่ากันไป มะกัว เก้าแรนนะครับ กำหนึ่ง ครับ กะหล่ำน้อย ข้าวโพดเฮ็ดน้ำซุป ยี่สิบเก้าแรน เบิ่งเห็ดอีก ข้าวโพดน้อยสิบเจ็ดแรน ไปใส่จักแพ็ค อืมเห็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าหกดอก ยี่สิบแปดเอาไปจักแพ็คหนึ่ง เห็ดหอมสด กะหล่ำ บ่มี อ๋อ แตง ผลไม้ ผลไม้อยู่นี่ก็สิบ่ค่อยหลากหลายนะครับ บักนาว สิบหก ถูกอยู่นะครับ ผลไม้ส่วนหลายก็สิเป็นบักแอปเปิล ตามฤดูกาล บักองุ่น เสาวรส ก็สิมี ส่ำนี้นะครับ บ่หลากหลายคือบ้านเราปานใดผลไม้ก็ดาย อันนี้สองแพ็ก สามสิบเก้า บักม่อน องุ่น นาวน้อย แพร เปิ้นก็ โลละยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แรนด์ องุ่นยี่สิบสองนะครับ แพ็กหนึ่งครึ่งกิโล ก็สิมีของขาย ปะปนกันไปนะครับ หลายอย่าง กะหล่ำ จะไปซื้อ ก็คือกันกับมาร์เก็ตบ้านเราล่ะครับ ทั่วทั่วไป แตกต่างแค่สินค้าจักหน่อย อ๋อ ไข่ ไข่ ผัก อ๋อ แล้วก็ปลา อือฮึ นี่ก็สิมีกุ้งมีปลา แล้วก็สิมาเบิ่งปลาทูนะครับ ปลาทู อันนี้ปลาแซลมอน โลห้าร้อย แต่สิมีปลาทูน้อยนะครับ ปลาทูน้อย บ่ถือว่าแพงนะครับ สองตัว ยี่สิบเจ็ด นี่สี่สิบ สามสี่ตัว อืม ตัวใหญ่อยู่ สิบเจ็ด เบิดพอดีพอดี อืม สิมีของสดแช่นะครับ อืม ตาย แล้วก็สิมีหมูหมากาไก่ คือกันกับบ้านเราล่ะครับ เพราะว่าหมู หมูบดนะครับ สิมีเป็นบางช็อปอยู่นี่ บ่ได้มีทุกหม้องนะครับ หมูบด มันก็สิซื้อไปไว้ <sighs> หมูบดห้าสิบเจ็ด ถูกอยู่เดะครับ อืม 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 เนื้องัว อ๋อ ตับงัว สองแพ็ค สามสิบเจ็ด เดี๋ยวผมก็สิไปคิดเงินนะครับ จั่งพ้อกัน อ่า อี พี ต่อไปนะครับ ถ้ามีเวลาก็สิถ่ายให้เบิ่ง จั่งซี้ล่ะครับ ชีวิตเมืองนอกมันบ่ได้ง่ายบ่ได้สวยหรู พ้อกันใหม่ครับ